ร้านแอดมินฟลิ้นบริการซื้อขาย ID เกม FIFA Online 4 ROV แล้วก็ยังมี Freefire อีกด้วยนะครับ ปลอดภัยสะดวกรวดเร็วทันใจต้องที่แอดมินฟลิ้นเท่านั้น ใครที่สนใจนะครับ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม โอเคครับผมวันนี้นะครับมาอยู่กันในกิจกรรมใหม่นะครับ 22TS Upgrade นะครับมันมี ICON ขึ้นมาด้วยนะจะเป็น 22TS กับ ICON Upgrade นะประมาณนั้นนะครับนะก็เป็นการสุ่มได้ลูกบอลนะครับ ลูกบอลทอง ลูกบอลเงิน ลูกบอล สีบรอนซ์นะประมาณนั้น 3 อย่างถ้าได้ครบนี้ก็จะได้105นี้ไปเนาะน่าจะเป็น105บวก5นะแม่ง105บวก3ถึง5อีกเสียดายเหมือนกันนะ แล้วก็มีการในเกมมีอัปเกรดในกิจกรรมก็มีอัปเกรดนะครับเลือกอันนึงแล้วก็เอาลูกบอลที่สุ่มได้มาอัปเกรดเนาะ แต่ว่าใช้หลอดเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ตีให้ติดอะไรอย่างนี้จะได้การ์ดไปนะครับอันนี้10,000ก็จะได้ ICON 111ไปเปิดลุ้นกุลิตกันเนาะแล้วก็อันนี้ได้98บวก8นะครับก็ถือว่าได้อยู่แลกกันเลยนะครับ10,000ไปเลยนะ โอเคมีเศษเผื่อไว้เผื่อแบบว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันที่หลัง ไปครับ มีอันนี้มี ICON 111อยู่แล้ว2ใบเดี๋ยวเปิดอีกใบหนึ่งก็รวมเป็น3ใบโอ้เยอะมีลุ้นเดี๋ยวลุ้นกุลิตนะเดี๋ยวมาแน่ นะ น่าจะทีละ20น่าจะคุ้มที่สุดแหละเพราะว่า ข้างในมันถ้ากด200มันบอลทองมันจะทับกันไง เนี่ยถ้าได้ตรงนี้เลยมันก็จะเนี่ยได้บอลทองเลยก็จะดีอะไรประมาณนั้นนะ โอ้ บอลทองออกยากก็ไม่ใช่เรื่องนะเอาครบละ105เนี่ยน่าจะเป็น105บวก5ไปเลยนะไม่ต้อง3ถึง5ประมาณนั้น เฮ้ยบอลไปไหนวะ บอลเงิน บอลทองลูกเดียวเอง บอลเงินบอลทองไปไหน บอล silver เอ้ยบอลบรอนซ์ อันนี้บอลบรอนซ์นี่อะไรนะน้ำตาลปะหรืออะไรวะ ไม่ใช่น้ำตาลนี่บอลเทาไม่ใช่ silver อะเทา บอลนี่สีอะไรวะ ได้บอลทองละ พวกขายวะเมื่อกี้ ไปกดเปิดไป16อันแล้วก็เยอะอยู่นะ ทองแดง นึกชื่อไม่ออกโทษทีครับทองแดงบอลทองแดง บรอนซ์ทองแดงสีลืมนึกสีชื่อไม่ออกไง ชื่อสีชื่ออะไรกูวะ เฮ้ยบอลทองได้2อันนี่เหรอวะบั๊กเปล่าวะไอ้เหี้ย refresh ดิ เปิดไปจะหมดแล้วเนี่ยบอลทองได้2อันนี้เหรอ กด tier 10บางทีว่าเป็นไงวะ อ้าว tier 10ไม่มาเลยเว้ย ICON 109มาหน่อยดิเฮ้ย มันจะหมดแล้วเนี่ยบอลทองมันมาแค่2อันอะ ไอ top 50มา เฮ้ยเดี๋ยว บอลทองมา2อันคืออะไรวะโอเค3อัน ฮะ ใช่เหรอวะ โอเคมาอีกแล้ว บ่นปุ๊บมาเลยอ่ะ4 5 6โอเค งงเลยพอบ่นปุ๊บมาเลยเวนอ้าว7นึกว่ามันน้อยไปทีแรกมันน้อยไปเว้ย8อ้าวมาเยอะเลยทีนี้อ่ะ เอาครบละ อ้าว90อ้าว งงนะอ้าว11อ่ะบอลทองมา11ละอ่ะ พอบ่นล็อกเลยนะ <laughs> พอบ่นปุ๊บมาเลยนะไม่บ่นไม่มาหรอกนะ11ลูกเฉยเลยแบบงงๆว่ะ จะหมดแล้ว60สุดท้ายละ ทองมาอีกสักลูกดิ ไม่มาละ สีทอง ไม่มา มีเศษเปิดหมดเลยปะ หมดเลย จริงมันก็ต้องเปิดหมดอยู่แล้วล่ะ โอเคเปิดหมดไปเลยครับ เดี๋ยวต้องกด100สักทีหนึ่งเป็นยังไง เอาได้บอลเงินด้วย แถบ10ไปทีหนึ่งดิ100ไปเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กดไป ไม่ได้คอนเลยไม่ได้อะไรเลยได้บอลทองมาโอเค นะครับคร่าวๆบอลทอง12ลูกนะบอลเงิน41ลูกมันจะได้กี่ใบวะ96เนี่ย เขาใช้เท่าไหร่นะ โอกาส 50% ไง 50% ไปก่อนแล้วกันตีบวกรอบแรกจริงไม่แบบเวลาตีบวกในเกมไม่เคยแบบว่าตีแบบครึ่งหลอดเลย3หลอดครึ่งยังไม่เคยเลยนะ <laughs> กูไม่ได้แน่เลยว่ะไปเนี่ย ไป เฮ้ยได้อยู่ โอเคโอเค36พอเหรอโอเคจัดไป แล้วแต่คนดูเลย36นะโอเค3ประมาณเอ้ยถ้าเอานี้แล้วก็เพิ่มโอเค36แล้วกันเนาะ ไปคนดูว่าติดเราก็ว่าติดอ่ะ เฮ้ยโอเค เที่ยวคนดูอ่ะ36ก็36แล้วกัน ไป แตก ว่าแล้ว แตกจะได้104ก็ได้อยู่ เดี๋ยวบอลทองเดี๋ยวค่อยใช้แป๊บนึง ขออีกทีนึง ได้อยู่โอเค เดี๋ยวลองบอลทองมันเท่าไหร่บอลทองมัน 13% ไง ใช้บอลเงินซะเยอะเลย40แล้วกันนะ โอเคเฮ้ยกี่ใบแล้วเนี่ยไม่ได้นับเลยวะ ไปเรื่อยๆแล้วกัน บอลทอง สัก 40% 2 หลอด โอเค มันก็ได้อยู่นะ เฮ้ยมันไม่แตกเลยนะเนี่ย เฮ้ย ไม่แตกเลยนะก็ดี จริงๆน่าเอา top 50ไม่อะบวก8นี่แหละ top 50บางทีแม่งก็ไม่ค่อยได้อะไร ลงดีขึ้น <laughs> ไม่แตกเลยนะตีมานี่ไม่แตกเลยนะอ่ะ36อ่ะ40ไป แตกไปรอบเดียว2 รอบมาแล้วไม่น่าพูดเลย พอพูดปุ๊บแตกเลยเวน40 เปอร์ไป โอเค ล็อกอ่ะอ้าวก็รู้อยู่นี่ <laughs> 33 3 40 43ไปหมดแล้ว โอเคเฮ้ยมันแตกน้อยมากเลยนะ มันนานๆจะแตกอ่ะ ก็ดีอยู่ เอ้ย โอเคนะได้หลายใบอยู่นะ 33% รอบนี้ติดก็ดีนะเพราะหมดแล้ววะรอบสุดท้าย โอเคติดไอ้รอบนิดเปอร์เซ็นต์นิดเดียวก็ติดว่ะ อ้าวเรื่องนะโอเคครับประมาณนี้เนาะ ได้หลายใบอยู่นะแล้วก็รับตรงนี้เพิ่มอีก โอเคประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไปดูในเกมกันนะครับว่าได้อะไรกันบ้างนะครับไปดูกันไป มาครับรับการ์ดกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราไปเปิดการ์ดตังกันดีกว่านะว่าได้เท่าไหร่ 400,000เดี๋ยวเปิดรัวๆเลย เกียนมาคิดละ ทางเอ็มมันก็พอได้เยอะอยู่นะกินนี้ โอเคประมาณนี้ มาครับ105 3 ถึง 5ครับมี22 TS ให้ลุ้นไป5ใบรวด เฮ้ย คานาวาโร่ 8,000 ล้านเฮ้ยก็พอได้อยู่นะ คานาวาโร่ มาที่ top 70ครับผม ตัวแพงเยอะอยู่นะ ใบหนึ่งไว้ก่อนแล้วกัน test ระบบ105วะอาราโค 1,300 รัวแม่งเลยไป4ใบ โรนโดซอนเดบอยเงี้ยตัวละ10,000 20,000เนี่ย รู้เข้าไปคือใช่แน่นอนไม่ใช่ละ คูลีบารี่ 3,800 ซาดิโอมาเน่เนม่า คาฮาโนกรูนะประมาณนี้แล้วกันการ์ด ต่อที่ top 50ครับ3ใบ ไปรวดเลย โรนโดแพงสุดเลยเหรอวะ ขอแบบมีผู้ไฟหน่อยได้ปะ ไม่มี เบนเซม่า 8,000 ว่ะ แล้วก็โรดี้กับโฟเดน96ครับบวก8ใบนี้ได้10ใบกันเลยทีเดียวนะไปทีละใบเลย ไป มาขอคุ้มๆ เฮ้ย VTR โครเอเชียโมดิตไม่ใช่ กลางลุกใครวะ โมดิตเอ้ยลาคิติด114มาแล้ว1ครับผม 30,000เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ลาคิติดโอเคอยู่ ตีกอล์ฟไหมเราอะ ตีกอล์ฟเราอะลาคิติด ไปอีกใบ ต้องตีกอล์ฟซะแล้ว มา EB กองหลัง EBS เดซยี่ปะโอ้โหไม่ใช่วลามี่ เลมี่114ครับผม 20,000 ตกไปอีก1ตัว10ใบครับบวก8เฮ้ยได้เยอะเหมือนกันนะ113เมื่อกี้113วันนี้เอ้ย114 2ใบแล้วใช่ปะ ไปต่อเลยเฮ้ยใบนี้มันเริ่มคุ้มนะเปิดไปเปิดมาคุ้มนะเว้ยใบนี้ สเปน CM E21 ใครวะ มาโกสยอเลนเต้ครับผม 27,000 ดึบมาไอเวน โอ้โห มัน112มันค่อยเท่าไหร่วะแต่ก็ได้อยู่7ใบไปรัวๆเลยทีละใบคุ้มมากเลยนะใบเนี้ย มามันต้องมีตัวอะไรแสนแสนล้านมาแน่นอน E21 มาเยอะโอ้โห ฟาสแมนเวนข้ามให้ไวเลยตัวนี้ ไปต่อไป โอ้ก็ไปอิตาลีกองหน้า E21 ใครวะ 49,000 อิโมบิเล่115ครับผม เฮ้ยก็ได้อยู่อิโมบิเล่ 50,000 50,000มันก็โอเคมันโอเคตรงใบบวก8นี่แหละ อิโมบิเล่แล้วมันได้ stat เยอะด้วยนะแต่ละตัวนะครับ ไปใบต่อไป ของดีนะใบนี้ถือว่าของดีเลยนะ เริ่มได้ตัวดีๆแล้ว อีเวนมาแกะอีอังกฤษ RB วอลเกอร์ปะ คายวอลเกอร์ไหมไม่ใช่ทิปเปีย114โอ้โหแม่งอะไรที่บวกทั้งนั้นเลย มิลันทิปเปีย อะไรที่บวกดึบอีกแยะไอ้นี่ดึบจังเลยเวนอีก4ใบครับ มาของดีหน่อยสักแสนล้านมาหน่อยดิ ฉันได้สิทธิ์มีสิทธิ์ได้แสนล้านแล้วเนี่ย EBS เวล ของหลังโอ้โหใครวะไม่รอดแล้ว 45,000 เจมส์เชสเตอร์ มีดึงเชือกไอเวน115ตัวนี้แต่มันชื่ออะไรวะเชสเตอร์เจมแล้วข้างหน้าไม่รู้อะ รู้แล้ว115รู้แล้วต้องชี้ไอเวนไปก็ต่อเลย ไปครับไปครับ EBS อีกแล้วโอ้โห LH สตอยคอฟไอเวน บอกอยู่ว่าคุ้มใช่ใช่ สองใบสุดท้ายปะ เบิ้ลไหม ทีละใบดีกว่าช่วงนี้ทีละใบคุ้มไป อีกใบหนึ่งโอ้10 ใบนี่ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ โอ้ ดิเซลเอาแล้วเริ่มแล้วเริ่มไม่มีอะไรมาแล้ว มาใบสุดท้ายครับมันต้องทะลุเข้าไปพุไฟหน่อยดิ ไปใบสุดท้าย แต่ล้านไม่มาเลยวะ เราเปิด96แบบอันนี้เลยนะ เรียบร้อย คอเซียวนี่ครับ 6,000 แต่โดยรวมก็ถือว่าของออกดีอยู่เหมือนกันนะ115 100อะไรเยอะเหมือนกันนะใบเนี้ย93 5 ถึง 8ขอบวก8เด้อแบบว่าปีท็อปๆอะไรก็ได้ ไป 4-5 แสนล้านมาดิแสนล้านก็ดีใจแล้ว มันเล่นกูอีกแล้ว GM มันเล่นกูอีกแล้วใบนี้ ว่าแล้ว คือให้พุเข้าไปให้กูได้ลุ้นสักนิดนึงก็ไม่ได้ เล่นกูอีกแล้ว มา96ใบนี้มันต้องมีอะไรมาแล้วเมื่อกี้มันไม่มีอะไรมาเลยนะ มันไม่มีการ์ดแบบเอ้ยต้องเปิดตรงนี้ตรงนี้อะไรไงมีสูตรอ่ะเออเข้ามาแล้ว ลูกไฟดิโอ้โหย โอ้ เบลการ์ดเนอร์ไอเวน มาเอาอันนี้ก่อนครับ22 TS 109กับ ICON ถ้าไม่เอา ICON ก็109นี้ก็ตัวเก่งมีซอนมีเลวานปะ แล้วก็ใครอีกอะไม่รู้อะ เดอะบอยไป ถ้า ICON มาก็กุลิตไปเลย เฮ้ยผู้นะ TS โมซาร่าว่ะ โมซาร่ากี่หมื่นวะ 14,000เฮ้ยก็พอได้อยู่ เออมีโมซาร่าด้วยนี่ว่าโอเค อ้าวล่วงน็อกน็อกน็อกนะซาร่า ได้อยู่ได้อยู่ครับโมซาร่าใบนี้98ครับมาดูกันนะ ไป มา ตัวดีๆต้องมาแล้ว EBS ฝรั่งเศส RW ใครวะ 20,000ไอ้โอ้โหโคมองไอเวนเอ้ย113ตรงตัวเลย ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวนี้ โคมองตรงตัวเดะเลยไอเวน113 ICON แพ็ค2ใบ ICON ออด้วยรวมยังไงกูรีดมานี่ก็รวยเลยนะ เขาอยากได้ไอ้นี่ด้วยรุดฟังอะไรกิ๊กไป2ใบเลย ICON ใหม่ เอียนรัตกับเชอร์ลิงแฮมโอ้โหน่ารักจริงๆ FC ครับจานไวขอบคุณมากครับ มา106ว่ะ มีสิทธิ์ลุ้นนะ9ใบเลยอะไปทีละใบเลยปะ ริวันโด ต่อไปอยากได้รุดฟานกับแลนกิก แล้วก็กุลิตไปเลย จะมาเฮ้ย แคเมรูน เอโต้ สุดยอดเฮ้ยก็ถือว่าได้อยู่นะซามูเอลเอโต้ เอามานิ่งนะนิ่งนะเป็นหุ่นนะ ไปครับ106อีกใบหนึ่งต่อไปเรื่อยๆมันมีสิทธิ์ลุ้นอ่ะ106มันได้อยู่แล้ว สตอยคอฟ เนี่ยมันแรงกิ๊กกับรูทฟาร์ม109ป่ะมันก็อาจจะได้อยู่นะ จอร์ดเบส ฟูแมนยูมีแล้วตัวนี้ เบรเม่โอ้โหแม่งเอ้ย ไป มันก็เปิดหายากนะมันต้องแบบว่าไอ้นี่จริงๆอะ ICON อะ วีดิตว่ะ 5,000 เองเหรอ ไปต่อ สองมาเดี๋ยว2ใบสุดท้ายเบิ้ลแล้วกันเผื่อมา สามบอต้าว่ะโอ้โหไปเบิ้ลเลย2ใบอ้าวเต็มไอ้เหี้ย108 2ใบเนี่ยมีสิทธิ์ได้อยู่108 2ใบ ใบแรกไปก่อน ชุดฟาแลนกิ๊กมาหน่อยดิ ธนาวาโลตกใจ109เนี่ยมัน109มาแล้วเนี่ยชุดฟ้ากับแลนกิ๊กมัน109ไง สตอยคอฟอีกแล้วโอ้โหแม่งเอ้ย110นี่ก็ต้องลุ้นกุลิตอย่างเดียวอ่ะเพราะว่ามัน109ไอ้พวกนั้นมัน109กันเนี่ย มาเทอุสอะไรพวกนี้นะไป ใส่คอนใหม่หรือเปล่านี่ไม่รู้มั้ง เฮ้ย บราซิลโอ้โหกลางลุกใครวะกาก้าปะ กาก้าครับ20,000ก็ได้อยู่ ริคาโดกาก้าม้วนเป็นลูกบอล โอเคครับกาก้าได้อยู่นะ20,000 ล้าน111ครับที่ดองไว้มี2ใบแล้วเด็ดมีอีกใบหนึ่ง กุลิต ปัก กุลิต111มันตรงตัวเลยด้วยถ้ามันมามันได้นะเว้ยจริงๆ บราซิล โรนัลดินโญ่เฮ้ยใช่เลยเนี่ย หมื่นล้าน ต้องฮอลแลนด์อะ ฮอลแลนด์ CF นี่คือใช่เลยอะ โรนัลดินโญ่ กุลิต ฮอลแลนด์ CF นี่ใช่เลยกุลิตแน่นอนอะ โอ้โหเฮียบัตโจ้ส้นตีน ไม่ได้ดูทรงไม่ได้วะสงสัย GM ไม่ใส่ให้แน่ มาใบสุดท้ายแล้วกุลิตจะมาป่าวะ ไป กุลิต โอ้เรียบร้อยมาดีนี่ปะโอ้โหเรียบร้อยแล้ว 8,000 หมด มันเหมือนแบบมันไม่ได้ใส่มาให้วะ โอ้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน100 ใบแล้วกันเนาะเดี๋ยวไป สรุปราคากันมันเท่าไหร่เนาะประมาณนี้แล้วกันไปดูราคากันไป โอเคครับคิดราคานักเตะกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเปิดประมาณนี้นะได้บวก8 stat 114 115ก็ถือว่าโอเค นะครับได้อยู่เนาะ นักเตะที่เราเปิดได้ในวันนี้ได้มา 403,200 ล้านนะ 400,000 ล้านเลยนะ ก็ถือว่าเยอะนะ ได้เยอะอยู่นะกิจนี้ 400,000 ล้านเลยนะ ครับคร่าวๆเยอะอยู่นะ แล้วก็ตังค์หักลบจากที่มีอยู่ได้อีกประมาณ 86,000 ล้านครับรวมๆได้ทั้งหมด 489,200 ล้านนะครับ ก็เกือบ 500,000 ล้านก็ถือว่าโอเค ไม่ขี้เหร่นะกิจนี้ นะลุ้น ICON ก็ตามมันเหมือน GM มันยังไม่ใส่ ICON มาให้ ยังเปิดไม่ได้เลยนะ ICON ใหม่อ่ะ นะเนี่ยกาก้าเอโต้นี่ก็ได้หมดแล้วมาดินี่โรนัลดินโญ่เนี่ยเปิดหมดแล้วนะไม่ได้เลยนะ กุลิต นะ คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับกิจนี้ใครที่ ชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายครับ
Upside down.